ร้านข้าวแช่แม่ศิริบางลำพูนะคะ
นะ เจ้าพระยาคงคานีเมีย
เข้าห้องน้ำตรงไหนมีมีห้องน้ำไหมคะ
เต็มเมือง
ข้าวร่วนดีมากเลย
สังขยาก็อร่อย
แห้ง เขาเรียกว่ามันแตกตรงกลางทุกเม็ดใช่ไหมคะ มัน
ข้าวเนี่ยมันจะมีข้าวหักข้าวอะไรพวกนี้อยู่ด้วย
ซื้อแบบ
เวลา
เนี่ยสวยมาก
หุง ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พอล้างปุ๊บเนี่ยไอ้ข้าวหักข้าวแตกพวกเนี้ยมันจะลอดตะแกรงจะเหลือแต่ข้าวสวยๆครับ
อืม เหมือนเหมือนแขกอินเดียเคยเห็นที่เอาสองตัว
เม็ดกะปิ
อันนี้ประวัติ
ปลาหวานไชโป๊แล้วก็มีหมูฝอยเหรอคะ
กับถ้าไปเพชรบุรีไม่มีหมูฝอย
โอ้ยปักหมุดร้านคุณรู้เนี่ย
ปักหมุดร้านคุณลุง
โอ้โอ้อะไรจะได้มา
สวยงามมาก ชุดละ
กินที่ร้านยี่ห้ากับบ้านสามสิบ
ชุด ค่ะ กินที่ร้านยี่สิบห้ากลับบ้านสามสิบนะคะ ค่ะ
ใช้ข้าวเคี้ยวรสหวานเค็มสักพักหนึ่งก็กินน้
อืม
ค่ะ
อ๋อกินกับก่อนกินกับก่อนตักออกจากข้าว
ำกินเร็วไม่อร่อยนะฮะ ค่อยๆเคี้ยว
ค่ะ
เคี้ยวแล้วตามด้วยน้
จะได้รู้ว่าข้าวมีประโยชน์มีการช่วยลดหวานเค็มหมูปลากะปิไชโป
มีอะไรบ้างคะ ปลากะปิไชโป
อันนี้ป๊ลาหวานอันนี้กะปิอันนี้ไชโปนี่หมูฝอย
ำแล้วเวลากินผสมกันหรือว่าแยก
กินทีละอย่างครับ
กินทีละอย่าง
ทีละอย่าง
อย่างเวลากินอย่างสมมติว่ากินปลา
ครับ
เราก็กินให้ได้คำ
อ่าปลา
รสชาติของมันจะออกเค็มแต่แล้วมันจะแตกหวานมีกลิ่นน้ำตาลหอมมะพร้าว
ครับ
พอเราได้กลิ่นแล้วรสชาติของมันปุ๊บเราก็จะตักเอาเฉพาะข้าวไม่ต้องเยอะ
อ่าเคี้ยว
เคี้ยวข้าวรสหวานเค็มสักพักหนึ่งระหว่างเคี้ยวน้ำที่อยู่ในข้าวมันจะส่งกลิ่นหอมเคี้ยวข้าวเสร็จแล้วก็ซดน้ำ
ครับ ยังไม่กลืนจะซดน้ำตาม
ระหว่างที่เราจะกลืนเราก็จะใช้น้ำช่วย
อ๋อขอบคุณครับ
อ้าวเพลงโปรด
อืมใครยังชั่วได้ฟังเพลงนี้
อ่าอย่ากินเร็วนะพวกนี้นี่มันเป็น
<laughs> กว่าสี่รุ่นใช่ไหมคะคุณลุง นี่แบบนี้กลับบ้านนะคะ น้ำลอยดอกมะลิ ใส่ขวดอย่างดี นี่ซื้อกลับบ้านสี่ชุด
แล้วหอมใบเตยมากเลย
เป็นไงคะประสบการณ์ข้าวแช่ครั้งนี้ จากคนที่ไม่ชอบข้าวแช่นะคะ เพราะว่ากินไม่เป็น
ข้าวใส่น้ำแข็ง
มาที่นี่คุณลุงจะอธิบายวิธีการชิมอย่างดี ได้ความรู้มากมาย
เกลี้ยงค่ะคุณแม่กินหมดคนแรกเลย
ใช่แม่บอกไม่เอาไม่กินไม่กิน กินหมดคนแรก
แล้วก็แย่ง
<laughs>
เพราะว่าหิวเลย
ค่ะ
เพราะว่า